รบกวน มาวันนี้เราจะเรียนเรื่องทศนิยมและการบวกการลบทศนิยมนะคะ เรื่องแรกเนี่ยที่เราจะเรียนเลยก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยมนะ หนูต้อง ทวนก่อนว่าทศนิยมเป็นอย่างไร ใครจำได้ทศนิยมเป็นอย่างไร นะทศนิยมเป็นจำนวนที่ประกอบด้วยอะไรคะลูก เป็นจำนวนที่ประกอบด้วยส่วนที่เป็นจำนวน เต็มกับส่วนที่เป็นทศนิยม เช่นอะไร ดูนะ เช่นถ้าครูเขียน 2.75 ตัวเนี้ยอ่านว่า 2.75 2.75 เป็น อะไรเป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มคือตัวที่อยู่ข้างหน้า เห็นไหมเน็ตโรงเรียนมันช้ามากเลย ตอนนี้ครูกำลังให้ช่างเดินสาย ให้ว่องไวปรื๊ด เดี๋ยวได้ยินเสียงตอกค้อน ป๊อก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  น่ะไม่ยอมไปอีกแล้ว หน้าจอแห้ง แห้งไม่แห้ง เนี่ย 2.75 ตัวนี้เรียกว่าทศนิยม อ่านว่า
เอายังก็พบกันแน่หนู
2.75 ตัวหลังจุด จุดเรียกว่าอะไร จุดตัวเนี้ยเรียกว่าจุดทศนิยมนะ ดูทวนไปด้วยนะ เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องตอนที่เราเรียนตอน เทอมหนึ่ง นะ ตัวเนี้ยจะเรียกว่าจุดทศนิยม มาดู จุดทศนิยม หลังจุดทศนิยมตัวนี้จะเรียกว่าทศนิยมนะ ตัวเลข7เลข7เป็นตัวที่อยู่หลังจุดทศนิยมมาตัวแรก เลข7นี้จะเรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่ เท่าไหร่ใครจำได้ลูก ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง อยู่หลังจากจุดทศนิยมมาเป็นตัวแรก เรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง ต่อไปเลข5เลข5หนู เห็นไหมเลข5อยู่ห่างออกจากจุดทศนิยมมาเป็นตัวที่สองเลข5เนี้ยเราจะเรียกว่า ทศนิยม ตำแหน่งที่ สองตำแหน่งที่สอง
สอง
ตัวทศนิยมเนี่ย นะค่าประจำหลักของมันค่าประจำตำแหน่งของมันถ้าทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งหรือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนี้ย ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งมันจะเป็นหนึ่งส่วนอะไรลูก ส่วน10อันนี้ครูทวนความรู้เดิมนะ1ส่วน10ถ้าไปเขียนก็คือศูนย์จุดอะไรคะ 0.1แสดงว่าข้อเนี้ยข้อหนึ่งเนี่ย
ศูนย์จุด
ข้อ1เนี่ยโจทย์บอกให้หนูเขียนเศษส่วนต่อไปนี้ ให้อยู่ในรูปทศนิยม1ตำแหน่ง แสดงว่าหนูต้องพยายามทำให้ตัวส่วนหนูเป็นเลขอะไรให้ได้ เป็นส่วนอะไรให้ได้ลูก เป็นส่วน10ให้ได้ อ้าว เรามาดูทีละข้อนะ มาดูทีละข้อ ข้อที่1นี่ ข้อที่1ครูขยายให้เลย ข้อที่1เศษ1ส่วน5เอ๊ะ เราต้องทำให้ตัวส่วนข้างล่างเป็น10เราก็ต้องมาคิดว่าเราจะทำยังไง5มันถึงจะกลายไปเป็น10ได้5ต้องทำไงลูก คูณอะไรเข้าไป
ห้าต้องคูณกับส
ใช
อง่
5ต้องคูณ2ถ้าการทำกับเศษส่วนเนี่ย ถ้าทำที่ตัวส่วนคูณ2ตัวข้างบนก็ต้องคูณอะไรเหมือนกัน คูณ2เหมือนกันนะทำอะไร
คูณสอง
ให้ข้างล่างข้างบนก็ต้องทำเหมือนกัน อ้าว1คูณ2ได้อะไร1คูณ2ได้
2ค่ะ
5คูณ2เป็น5 คูณ2เป็น
10
10
10อ้าว
10ค่ะ
เป็น2ส่วน10ทีนี้เช็คก่อน ตัวส่วนเป็น10อย่าง ส่วนข้างล่างเป็น10อย่าง จะไปเขียนทศนิยม1ตำแหน่ง ส่วนข้างล่างต้องเป็น10อันนี้เป็น10แล้วใช่ไหมเขียนยังไง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรามีเลข2อยู่ตัวเดียว แต่ต้องเป็นทศนิยมจะเขียนยังไง ต้องเป็นข้างหน้าไม่มีต้องใส่อะไรให้ลูก0
ค่ะ
จุดอะไร
ศูนย์
0.2
จุด2
0.2ค่ะ
เก่งมาก เก่งมาก ต่อไปข้อ2หนูดูข้อ2นะ ข้อ2 19ส่วน2ตัว2หนูต้องทำให้เป็น10ให้ได้2ทำยังไงถึงจะเป็น10
2เอาไปคูณ5ค่ะ
อ้าว ถ้าเอา2คูณ5ตัวข้างบน19ก็ต้องคูณอะไรเหมือนกัน คูณ
ก็ต้อง
ต้อง
5เหมือนกัน
คูณ
ต้องคูณเหมือนกันนะ ตัวล่างคูณ5ตัวบนก็ต้องคูณ5เหมือนกันทีนี้เอา5ไปคูณ9คูณทีละตัว5 9ได้เท่าไหร่ลูก5คูณ 9
5 9 ค่ะ
45ใส่5ทดอะไร ทด 4
ใส่ห้า สี่
ต่อไปเอา5ไปคูณ1 5คูณ1ได้อะไร5คูณ1ได้
ห้าหนึ่งห้า
ได้
5 ทด1ทด4กลายเป็นเท่าไหร่5ทดอีก4
5ค่ะ
5และ6 7 8 9กลายเป็นอะไรลูก
10
กลายเป็น 9
เป็น
กลายเป็น95แล้วต่อไป2คูณ5ได้เท่าไหร่2คูณ5 ได้
2คูณ 5ได้10
คูณห้าได้
10
ได้10
10
ไปเขียนทศนิยม1ตำแหน่งส่วนเป็น10อย่างตอนนี้ส่วนเป็น10อย่าง เป็นแล้วใช่ไหม เป็นแล้วเอาตัวเลขข้างบนมาเขียนก่อน
แล้ว
เป็น9กับเป็นอะไรลูก เป็น9กับเป็น
เป็น
9.5
5แต่จะใส่ทศนิยมยังไงต้องเป็น9จุดอะไรลูก
5ค่ะ
5
9.5เก่งมาก ลองเมื่อกี้เห็นเหมือนฟุกเข้ามา แวบๆแล้วก็ออกไปแล้วยังไม่ทันกดรับเลยฟุกออกไปแล้ว ต่อไปข้อ3ต่อไปข้อ3ตัวเนี้ย12เนี่ยโหนึกไม่ออกเลยว่า12เนี่ยมันจะทำยังไงให้กลายเป็น10ได้ใช่ไหมแต่เรานึกออกว่าในแม่สุดคูณแม่6เนี่ย แม่6มันมี30กับมี12เราจะเอาแม่6มาตัดก่อนนะ6คูณอะไรได้30 6คูณอะไรได้30
6คูณห้าได้ 30 ค่ะ
6 คูณ 5ได้30ต่อไป6คูณอะไรได้12
2ค่ะ
6 คูณ 2 ได้12
6 คูณ2 ได้ 12เพราะฉะนั้นไอ้30ส่วน12เนี่ยมันเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ5ส่วนอะไรลูก5ส่วน2ทีนี้ส่วนเราเป็น2แล้วเราทำ2ให้เป็น10ได้ไหม เราทำ 2 ให้เป็น10ได้ไหม
ได้ค่ะ
ทำ2ให้เป็น10ทำไง คูณอะไร
เอา 2
2 คูณห้าได้
2
ใช่แล้วเอา2คูณ5ถ้า2คูณ5ตัว5ข้างบนก็ต้องทำไมด้วยลูก
เอาสอง
ตัว5
คูณด้วย
คูณ 5ด้วยนะคูณ5ด้วย
ข้างบน
ต่อไป5คูณ5ได้เท่าไหร่
ได้25ค่ะ
ได้ 25นะ
5 ค่ะ
2คูณ5ได้เท่าไหร่
2คูณ 5ได้
2คูณ 5
10 ค่ะ
ได้ 10
2 5
จะไปเขียนทศนิยม1ตำแหน่งตัวส่วนเป็น10อย่าง
เป็นแล้วค่ะ
เป็นแล้วเขียนยังไงได้อะไร
เป็นละ
5ค่ะ5
จุดห้า
2.2.5 เก่งมาก ต่อไปข้อ4ข้อ4ข้อ4ดูนะ ข้อ4เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเอาแม่16มาตัดเอาแม่16 16คูณ3ได้ 48
6 ค่ะ 8
16คูณ2ได้ 32เพราะฉะนั้นไอ้48ส่วน32เนี่ยมันเขียนอีกแบบหนึ่งคือ3ส่วน2ได้
30
ต้องการทำเป็นทศนิยม1ตำแหน่งตัวส่วนต้องเป็นอะไร ตัวส่วนต้องเป็น10
ตัว
เป็น
ตัวส่วนต้องเป็น10ตรงนี้เป็นส่วน2อยู่คูณอะไรเข้าไปคะ คูณอะไรเข้าไปดี
คูณห้าเข้าไปค่ะ
คูณ
ค่ะ
5ก็ต้องคูณ5ทั้ง ข้างบนข้างล่างเป็น3คูณ5ส่วนด้วย2คูณ5นะอ้าว3คูณ5ได้เท่าไหร่
10ค่ะ
3 5 10 ค่ะ
3 คูณ 5ได้ 15 2คูณ5ได้
15
10ค่ะ
10ตัวส่วนเป็น10ละไปเขียนเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง
1.5ค่ะ
จุดห้าค่ะ
1.5เก่งมากตอบ 1.5 ต่อไปข้อ5 5ทำไง 5
โอ้โห
บอกโอ้โหมีส่วน15กับ78นะการคูณง่ายๆเลยที่ทำให้ตัวส่วนเนี่ยต้องพยายามทำให้เป็น2กับ5ให้ได้ใช่ไหมเพราะ2กับ 5
ใช่
ใช่
มันจะแปลงไปเป็น10ได้ ทำไงอันนี้ก็ต้องนึกถึงแม่อะไร
แม่สอง
แม่ 3แม่2ตัดได้เหรอแม่2ไม่มี15นะในแม่2อ่ะใช่ป่ะ นะต้องนึกถึงแม่3อ้าว3
ไม่มีแต่
3คูณ2ได้6ใช่ไหมได้2แล้วได้เป็น6ละ ตรงนี้มันเป็น7เราได้6แสดงว่าเหลือเศษเท่าไหร่ เหลือเศษ1กลายเป็น18เนี่ยกลายเป็น18 3คูณอะไรได้18
สาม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 คูณ10โอ้ย3คูณ6ค่ะ
3 คูณ6 ได้18
3 คูณ 6แสดงว่าเอา3มาตัด78เนี่ยได้26ละต่อไป3คูณอะไรได้15
3 5
3 5 15 ค่ะ
3 คูณ 5ไอ้78ส่วน15เขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ26ส่วน5นะเพราะฉะนั้นทำไงตัวส่วนถึงจะกลายเป็น10จาก5ถึงจะกลายเป็น10ต้องทำยังไงลูก คูณอะไรเข้าไป
ต้องเอา
เอาไปคูณกับ คูณสอง
คูณสอง
คูณกับ2ถ้าตัวข้างล่างคูณ2ตัวข้างบนก็ต้องทำไมด้วย
สองด้วย
คูณสอง
คูณ2ด้วยเก่งมากอ้าวเอา2คูณนะ2คูณ6ได้เท่าไหร่ลูก
2คูณ
สองคูณหกได้
สองค่ะ
ได้
12ค่ะ
2ใส่2ทด
ใส่สองทดหนึ่ง
ใส่
1ต่อไปเอา2ไปคูณกับ2
ค่ะ
2คูณ 2 ได้4แต่เรามีทด1
สี่ค่ะ
สองสอง
อยู่ตัวนี้เราต้องเติมเลขอะไรลงไป
เติม
เลข
ห้า
เลขห้า
5ต่อไปตัวข้างล่าง ตัวข้างล่าง5คูณ2 5คูณ2ได้เท่าไหร่
10 ค่ะ
ห้าคูณสองได้10ค่ะ
ได้10ได้10ตัวส่วนข้างล่างเป็น10อย่าง
เป็น 10แล้วค่ะ
เป็นแล้ว
เอาไปเขียนทศนิยมหนึ่งตำแหน่งตอบเท่าไหร่ห้า
ใส่
ห้าอะไร
5.2
5.2ค่ะ
5.2โอ้เก่งมาก เก่งนะเนี่ย ตอบได้หมดเลย นะข้อ 6เดี๋ยวข้อ6นี้จะเป็นข้อสุดท้ายของวันนี้
ดูสิ
นะข้อ6ช่วยกันทำยังไง 20มันถึงจะไปเป็น10ได้ทำไง20จะไปเป็น10ได้ทำไงเนาะ
อ้าว
เอา2ไปทำไม เอา2ไปทำไมดี
เอาสอง
เอาสองไปคูณเหรอคะ
สองคูณ
อ้าวถ้าเอา2ไปคูณมันก็ต้องเยอะขึ้นสิจาก20มันจะเป็น40เอา2ไปทำไงดี
ก็ต้องเอาสองไปลบ
เอาไปลบ
เอาไปลบเหรอเอาไปทำอะไรดี
เอาไปหารเหรอคะ
เอาไปหาร เอาไปหารเอา2มาหารนะเอาดูตามดูตามเอา2มาก่อน2หาร1ได้ไหมไม่ได้ มาขยับมาเป็น 19 2อะไรได้19ท่องแม่สุดคูณให้ครูหน่อย2อะไรได้19ลูก
ใช่ 2 1 2 2 4 2 3 6 8 2
เอาใกล้เคียง 2อะไร
2คูณ9ค่ะ
อ้าว 2 คูณ
2 คูณ 9
9 2 9ค่ะ
9 ได้18ใช่ไหมแต่เรามี19แสดงว่าเหลือเศษเท่าไหร่ลูก เศษ 1
เหลือเศษหนึ่งค่ะ
ไปรวมกับ8ตรงนี้เป็น18 2อะไรได้18อีกทีนึง2 9
2 9
2 9 2 9 18ค่ะ
ค่ะ
ต่อไป ต่อไปเอา2ไปหาร20บ้าง2 1 2 2
2
หนึ่ง
0ได้0ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราได้ตัวส่วนเป็น10อย่าง ได้ตัวส่วนเป็น10 อย่าง
เป็น 10แล้ว
แล้วเราจะเขียนยังไงเป็นทศหนึ่งตำแหน่งต้องเขียนไง
9.9 ค่ะ
9.9 9
9.9 เก่งมากลูกเยี่ยมทุกคนเลยเก่งมาก วันนี้
ที่เรียน
มันสะดุดนิดหน่อยนะทำให้เราต้องมาปรับ เรียนซ้ำอีกรอบนึงแต่ไม่เป็นไรได้6ข้อก็ถือว่าเยอะแล้วนะเดี๋ยวถ่ายเฉพาะ6ข้อส่งมาให้ครูในไลน์นะลูกนะ
ค่ะ
แต่อย่าลืมเขียนชื่อตัวเองลงมาตรงอาจจะเขียนตรงที่ว่างตรงนี้ก็ได้เนี่ยเขียนชื่อตัวเองลงมานะ เพราะเดี๋ยวบางทีครูไปดูแล้วหน้าที่เราใช้ในไลน์มันไม่ตรงกันไงไม่ตรงกับตัวจริงเรานะหนูเขียนชื่อมาตรงนี้หน่อยแล้วหนูก็ถ่ายมาแค่ที่เราเรียนวันนี้นะข้อ1ถึงข้ออะไรลูก
ข้อหนึ่งถึง
ข้อ 6โอเค งั้นเดี๋ยวชั่วโมงนี้ไว้เท่านี้เนาะ
ข้อ 1ถึงข้อ 6
นะ
ค่ะ
ค่ะ
ชั่วโมงนี้ไว้เท่านี้เก่งมากทุกคนเลยสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวไปเข้าเรียนวิชาต่อไปนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เน็ต